สวัสดีครับ ผมจะมาเก็บวิญญาณไปแลกของที่เกาะคิซึเนะตอนนี้ผมก็ถึงเกาะแล้วนะครับ แล้วก็ไปคุยกับข้างหลังเลย ไป คุย แล้วมันจะมีแสงขึ้นมา แล้วเราเดี๋ยวเรามันจะมีแสงขึ้นมา มันเป็นแสงนะ แต่เป็นสีฟ้า มาแล้ว เราไปกันเลย เรียกไปเลยนะคะ มันจะมีเวลาให้เราไม่นานมากนะครับ เราก็วิ่งเก็บไปเลย มันนักมันจะเป็นอันเล็กๆตรงนั้นนะคะ วิ่งไปเลยเก็บไปเลยเก็บ ได้อันหนึ่งแล้วนะ ครับ ได้อันหนึ่งแล้ว ได้อันที่นั้นได้อันที่สองแล้วนะ จะเป็นอันนี้นะครับ มันจะเป็นสีฟ้าฟ้า อืม ได้สองอันแล้วอันที่สามแล้วนะครับ ไปแล้วแล้วก็เก็บหาเก็บอันต่อไป อีก เดี๋ยวผมค่อยไปแลกตอน เวลาเหลือน้อยๆค่อยไปแลกเพราะว่า ไปเลยไปเลยหาต่อ ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่นะครับ ตอนเทียบไม่ได้เลย เก็บมันต่อ น่ามีสามอันแต่ผมเก็บได้อันเดียว อืม มันเก็บอันข้างหน้ากด skill ได้ไปเลย ตอนนี้เราก็ได้ทั้งหมด หกอันแล้ว เก็บต่อ อันที่เจ็ดแล้วนะคะ อันที่แปดแล้ว วันที่เก้าแล้วนะ ก็หากันตรงไปเรื่อยๆ ได้อันที่สิบแล้วได้สิบอันแล้วนะครับ เราได้สิบเอ็ดอันแล้ว หน้านั้น อันนี้เหลือห้าสิบแปดแล้วนะครับ ห้าสิบแปดวิ ผมน่าจะใกล้เข้าไปแลกแล้ว เหลือประมาณสามสิบวิผมจะเข้าไปแลก อี ผมเข้าไปแลก เดี๋ยวจะผมเข้าไปแลกแล้ว เหลือยี่สิบวิแล้ว ผมแลกเลยนะครับ นี่กดแลกเลย เราได้ฉายานะครับ หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนคลิปนี้ผมขอโทษที่ลงคลิปช้านะครับ ใครไม่กดไลค์เป็นเกย์ถ้าไม่กดเป็นเกย์จริงๆนะครับ ผมไม่ได้โม้เหมือนคนที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ ไปแล้ว พวกเกย์